ไม่ต้องสมัยก่อนหรอกสมัยนี้ก็มีแต่คนจะยืมบัตร
นี่
กำลังพูดว่า สมัยก่อนยืมยืมยืมแล้วสักพักเขาก็จะโกงหมดตูดไง
คำตอบตอบเลยว่าจะ
หมูว่าอาจจะ ทำให้ ระคายเคือง
นะครับ ไปหาอะไรกินกันเช้านี้โอ้ย
เกลียดนักไอ้พวกถ่ายเนี่ย
นัก นักเลงนี่หว่า
เพราะพอเห็นแบบเดินเดินแล้วก็มีเสียงตามมาข้างหลังฮะ
เพราะมันลุกล้ำสิทธิส่วนบุคคล
อันนี้ใช่ละ
เหมือนเดินทางไปกินข้าวแบบเหนื่อยๆ
ใส่หน้ากากเนี่ยมา เดินขึ้นมานั่นก็หอบ
เฮ้ยไม่ได้เราต้องรับผิดชอบสังคมใส่หน้ากากตลอดเวลา นั่นเห็นไหมบอกแล้วให้ใส่หน้ากากตลอดเวลา
นะ
ไม่เชื่อผม
มันหอบมันหอบ
เดินขึ้นแล้วมันเหนื่อยไปขึ้นมา หุ้ย โห หรูหราอลังการ
มาป๊อปใส่ขึ้นขึ้นขึ้นชั้นนะ
เดี๋ยวให้ดูที่ยิงแอลกอฮอล์ของที่นี่
เอาไหน
ปุ๊บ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 โอ้โห
ไม่ต้องภูมิใจมาก
มาเป็นชุด
เฮ้ย มันก็ต้องนิดนึงเดี๋ยววะ เดี๋ยวคนเยอะแล้วมึงมึงจะอยู่ใกล้คนเยอะ
เออใช่
ดีป่ะไม่ตรงนั้นมีอะไรบ้าง
มีมี
เดี๋ยวกูดูก่อน
ไปดูดิไปดูดิไปดูดิ
เชื่อมึงไม่ได้กูต้องเป็นคนดูเอง
ไอ้กิจไปดูดิเหมาะป่ะ work ไหม
ไม่เหมาะ
ไม่ work เหรอ
ไม่มีที่ที่ที่
เออ นี่เรามาชุดแรกเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ครับ
โอ้โหเอาไงกิจพี่กิจ อืมอาหารเช้า บริเวณรับประทานอาหารเช้าของที่นี่นะครับ ได้ที่เหมาะๆยัง
เดี๋ยวหาก่อนว่าตรงนี้มัน work work
เฮ้ย work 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 ได้อยู่ได้อยู่ เออเออเออได้อยู่ได้อยู่ ได้นะ
แต่ตรงนั้นนั่งสองคนถนัดเปล่า
ได้
เอ๊ะมันมันแคบไปว่ะผมว่า
แต่ว่าบรรยากาศได้ได้ได้ สรุป ได้ตรงนี้
เบคอนพี่ตีเบคอน
โอ้โห สุดยอด
ข้าวต้ม
มีข้าวต้มครับนี่
อะไรอย่างเงี้ย
มีผัดซีอิ๊ว <laughs> มีผัดซีอิ๊วด้วยเนี่ยโอ้โห
เออ ธรรมดา
ธรรมดาที่ไหน อืม สุดยอด โอ้โหอาหารเยอะดีครับ <laughs> กรุ๊ปแรกของเช้านี้ครับ ก็คือกรุ๊ปของเรานั่นเอง อือหือ
ถ่ายไหมถ่ายไหมถ่ายน้ำหยดไหม
อืม อืม
The best seller
อ๋อ
เอาด้วย
ไข่เต็มเปล่าเพื่อน เต็มโต๊ะพี่ตี
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มามามา
เอ้ยมึงเยอะเยอะไปปะเนี่ย มึงมึงเยอะเยอะคนมึงคนเยอะเยอะเยอะนะเยอะนะมึงจบไหมจบไหม
มันบอกกูเยอะ
เยอะแล้วไม่จบ
เออ
บอกกูยังไม่จบเลยเหี้ยกูเรียนไม่จบ อ่าที่ร้านเนี่ยกินเมื่อวานอ่ะ
ที่ปั๊มอ่ะ โอ้ย ก็แม่งก็งั้นงั้นนะวะไอ้กะเพรากูได้กูนึกว่าข้าว
เดินดูตามชายฝั่งใช่ไหม
ไปไป
เนี่ยเอาจริงๆ
ริมแม่น้ำเออเนี่ยบ้านหลังนี้บ้านไหน เนี่ยบ้านจะเป็นอย่างเงี้ย
ไป ไปแหวกม่านเขาดูปะ
เออเนี่ย โอ้โห
เฮ้ยอย่างนี้ฝนตกอ่ะ
ก็เปียกถ้าเกิดฝนสาดเฮ้ยไม่หรอกมันเป็นม่านกันฝนป่ะวะ
น่าจะ
เราต้องลงข้างล่างใช่ไหม
ใช่ กิ้งลงไป มีอ่างด้วยอ่ะ
โอ้ นี่นี่นี่หลังนี้สวยหลังนี้สวย นี่นะ อืม
มีคนอยู่
มีคนอยู่ครับเราไม่เข้าไปนะครับ เรามาริมน้ำกัน เออ
เนาะ
เออว่ะนะ
ใช้ได้
คือตรงนี้เราก็สามารถลงเล่นน้ำได้
ได้
ใช่ป่ะ
เพราะเดี๋ยวเขาเปิดน้ำเดี๋ยวน้ำก็ลง
อืม เฮ้ย โอ้ยยังลื่น อืม ก็จะเป็นม่านธรรมดาเนาะ อืม สวย หมูกระทะปะปุ เอาแบบสองอะไร นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ทางลงสวยว่ะ ทางลงโอ้โอเคเลยตรงนี้ป๊อป อือหือ โอ้โห ก็โอเคนะตรงนี้
ไอเปไอเปที่ จะให้เอ๋นั่งเมื่อเช้าไม่ ตูดไม่ถึงน้ำด้วย
เหมือนเดินชมสวนกันเลยว่ะ
ยามสาย แปดโมงครึ่ง ลงเปล่า ตูดแช่น้ำ
ไม่เอาอ่ะ ไม่เล่นน้ำกันเหรอ
เล่น ต้องไปเปลี่ยนชุด ชุดเปียกก่อน
ตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำรวมนะ ใครก็มาเล่นที่นี่ได้ เป็นสระน้ำรวม เดี๋ยวเราจะให้ดูห้องน้ำของที่นี่นะ นี่ หืม จะใหญ่ไปไหนเนี่ย